พนมหัตถ์นมัสการประสานเนื้อกล้าวไหวพระไหวเจ้าเป็นมงคลชัย เอ่ยเป็นมงคลชัยไหวพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการไหวสวนเหนืออาจบนไกรลาสิงคอนไหวนารายณ์สี่กรที่ท่านเป็นใหญ่ เอ่ยที่ท่านเป็นใหญ่ไหวฤาษีโคดมลูกประนมไหวทั่วคุณพระฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟพระฤาษีกระยโกฏที่รุ่งโรจน์เรืองเวทไหวครูพระพุทธคิเนศพระพุทธคินาย เอ่ยพระพุทธคินายครูปัดสวัสดครูอัด สวัสดทั้งคุณอากาศคุณอัคราอักษรชัยไหวพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหวแม่ยานางที่ในป่าใหญ่ เอ่ยที่ในป่าใหญ่ไหวแม่พ่อศพ แม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคี แม่พระพายไหวคุณมารดาที่เมตตาปกเกตคุณครูนักเทศและทุกองค์ไป ครูพักลักจำครูพรำครูสอนที่เชี่ยวเชิงก่อนอย่าได้ขาดหายพระองค์เทพทั้งสิ้นทั้งพื้นดินและแผ่นฟ้าจงเสด็จลงมา อวยพรชัยเอ่ยอวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล้าวเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นกล่องดวงใจเอ้ยช่อมากอกเจ้าดอกลำไยเอ้ยช่อมากอกเจ้าดอกลำไยขออัญเชิญมาไว้ไว้ สู่ยังโรง พิธี
ยามเมื่อแม่
ยามเมื่อ <coughs> ไม่ได้ละ
มันจะตะเบงอะไรขนาดนั้นแล้ว
ยามเมื่อแม่
ฮะ
แก่เพทอง อยากกินดิน โซพองและส้ม
อืม
มะขาม Perfect Sunscreen กันแดดแป้งครีมนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมา test ด้วยการทาลงไปที่ฝ่ามือนะคะ เราจะมา test อ๋อดูทุกคนดูสิ อันนี้มันเป็นเนื้อ shimmer นะคะ ว้าว กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แต่ไม่กันคราบน้ำตา
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไร
ทาอะไรทาอะไร
ครีมกันแดดไง
อันที่หมดจะทำขายนะดูดิ
ครีมกันแดด
อืม เหรอยี่ห้ออะไรอ่ะ
ประกาย
อ๋อยี่ห้อประกายนะครับคุณประกายแก้ว อืม
อืม